Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers.
ทานคอลลาเจนแล้วเห็นผลจริงเหรอ เฮ้ย จะบอกว่ากินคอลลาเจนไป 7 วันตรวจผิวดีขึ้นจริงๆนะคะทุกคน คือจะบอกว่าก่อนที่พี่จอยจะได้ทำการเริ่มทานคอลลาเจนเนี่ย พี่จอยได้ไปตรวจผิวกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็หลังจากที่ตรวจแล้วเนี่ยก็กลับมาทานคอลลาเจนถึง 7 วันนะคะ แล้วก็กลับไปตรวจผลหลังจากที่ทานคอลลาเจนอีกทีนึง ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้คือปังมาก คือแบบว่าเห็นผลชัดมาก ถ้าอยากรู้แล้วว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่เราจะมาวัดสภาพผิวของเราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทานคอลลาเจนนั่นเองนะคะ ซึ่งณตอนนี้นะคะพี่จอยก็อยู่ในห้องที่เราจะทำการวัดผิวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านี้คือไปล้างหน้าเรียบร้อย คือตอนนี้คือแบบสังเกตดูได้ว่าหน้าสดเวอร์ แล้วก็เริ่มแบบตึงๆแล้วนะ หน้าแบบว่าเริ่มแห้งแล้วนะคะ ก็คือ process เนี่ยเราจะทำการล้างหน้าก่อน แล้วก็หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จเนี่ยตอนนี้พี่จอยจะต้องมานั่งพักผิวในห้องที่เขาเรียกว่าเป็นการควบคุมอุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ค่าของผิวเนี่ยที่คงตัวก็จะรอประมาณ 20 นาที แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการวัดผิว
Send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms
หลังจากที่พี่จอยได้ไปตรวจผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทาน ซึ่งตอนนี้ดิฉันกลับมาถึงบ้านเรียบร้อย แล้วก็ชงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จัดไปเลยค่ะ ครั้งแรก2ซองนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะจ๊ะ อร่อย จะบอกว่า รสชาติดีมาก แล้วก็ทานง่ายด้วยนะคะ คือแบบอร่อยกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกอีกอะเพราะตอนแรกคิดว่าแบบ อาจจะกลิ่นแรงหรือเปล่า สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ครบ 7 วันแล้วนะคะ ที่เราทานคอลลาเจนจากZEAVITAนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่จอยก็กลับมาที่ห้องแลบเหมือนเดิมแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาตรวจสภาพผิวของเรานะคะ ว่าหลังจากที่ทานครบ 7 วันเนี่ยผิวจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่ตรวจเสร็จเนี่ยเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะว่าสภาพผิวก่อนทานและหลังทานคอลลาเจนจะมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะจ๊ะ
ก็คือผิวอะแข็งแรงขึ้นมีความเป็นไปได้ว่าผิวจะแข็งแรงขึ้นเพราะว่าความชุ่มชื้นเยอะขึ้นด้วยแล้วก็การสูญเสียน้ำอะลดลงด้วยประมาณนี้
ตอนนี้ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะบอกว่า ผลลัพธ์ที่ได้คือแบบพอใจมากเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีนึงนะคะเปรียบเทียบระหว่างก่อนที่เราจะทานคอลลาเจนแล้วก็7วันหลังทานคอลลาเจนทาดาและนี่นะคะก็คือผลหลังจากที่เราทานคอลลาเจนครบ7วันเลยนะคะทุกคนจะสังเกตเห็นได้เลยว่าจากรูปเนี่ยคอลลาเจนและไฮยาในผิวเพิ่มขึ้นถึง 127% เลยค่ะความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้น 160% แล้วก็คอลลาเจนใต้ผิวเพิ่มขึ้น 127% ค่ะมันเป็นอะไรที่ปังมาก เห็นผลแบบนี้นี่เลยค่ะก็เพราะว่า ZEAVITA คอลลาเจนนะคะเขาไม่ใช่คอลลาเจนไดเปปไทด์ธรรมดานะคะแต่เขาสังเกตดูหน้ากล่องค่ะเข้มข้นถึง70เท่าเลยค่ะและเอาจริงๆนะจะบอกว่าพี่จอยยังไม่เคยเจอคอลลาเจนเจ้าไหนในตลาดนะที่มีส่วนผสมของพรีไบโอติกนะคะคือตัวพรีไบโอติกเนี่ยเขาจะไปช่วยปรับสมดุลจากลำไส้ของเราข้างในนะคะแล้วก็หลังจากที่ลำไส้ของเราสะอาดแล้วเนี่ยก็จะทำให้การทานคอลลาเจนเนี่ยดูดซึมและนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะและที่สำคัญเขายังมีส่วนผสมของกลูต้านะคะช่วยเร่งผิวของเราเนี่ยให้ฉ่ำ glow ภายใน7วันเลยจ้าทานแค่7วันก็เห็นผลแล้วนะคะซึ่งวิธีดื่มเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยค่ะทานแค่วันละ2ซองนะคะผสมกับน้ำเปล่าคนให้เข้ากันแล้วก็ดื่มได้เลยจ้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการดื่มให้ดูด้วยนี่นะคะพี่จอยก็จะมีน้ำเปล่าแล้วเราก็จะเทคอลลาเจนจาก ZEAVITA ลงไปแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ซองที่2นะจ๊ะก็เทลงไปเลยจ้าหลังจากนั้นเราก็จะทำการคนแบบนี้นะคะจะบอกว่าคอลลาเจนของเขาเนี่ยเป็นคอลลาเจนที่ชงง่ายแล้วก็ละลายในน้ำได้ง่ายมากๆเลยเห็นไหมอันนี้คือแค่ชงไปแป๊บเดียวก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพร้อมที่จะดื่มแล้วจ้ะเชียร์ค่ะ ชนแก้วกันนิดนึง สิ่งที่ชอบอย่างแรกเลยนะคือเป็นคอลลาเจนที่รสชาติดีมากจะเป็นกลิ่นหอมองุ่นอ่อนๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีกลิ่นคาวเลยก็เลยทำให้พี่จอยรู้สึกว่าแบบมันทานง่ายอ่ะเพราะว่า จากที่เคยมีประสบการณ์ทานคอลลาเจนบางยี่ห้อในท้องตลาดเนี่ยก็ต้องบอกว่าบางยี่ห้อเขาจะมีกลิ่นคาวของคอลลาเจนแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีกลิ่นคาวหอมองุ่นทานง่ายแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวอ้วนจ้ะโอเคทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของผลลัพธ์นะจะบอกว่าสิ่งที่เห็นชัดอันดับแรกเลยเนี่ยอาจจะด้วยความที่เขาผสมพรีไบโอติกมาเนี่ยจะบอกว่าการขับถ่ายของพี่จอยคือดีมากคือขับถ่ายคล่องแล้วก็มาตรงตามเวลาทุกเช้าเลยนะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่อึดอัดอะแล้วก็รู้สึกว่าหน้าท้องแบนราบคือไม่ได้ได้แค่ในเรื่องของผิวนะแก หุ่นก็ดีขึ้นด้วย แล้วก็หลังจากที่ทานติดต่อกันมาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งนะคะ ก็ประมาณ 1 อาทิตย์เนาะสิ่งที่สังเกตได้เลยก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยพี่จอยเพิ่งกลับมาจากทะเลด้วย ผิวของเราเนี่ยก็จะมีความแดงความไม่แดดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทานไป 1 อาทิตย์แล้วเนี่ยสังเกตได้เลยว่าผิวที่มันมีความไม่แดดอ่ะมันดูมีความชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มน้ำมากขึ้นนะคะ ผิวเนี่ยเวลาที่ล้างหน้าหรือว่าเวลาอาบน้ำเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าเวลาลูบไปลงบนผิวอ่ะเราจะรู้สึกว่าผิวมันมีความนุ่มแล้วก็ลื่นมากๆเลยนะคะนั่นคือเป็นสัญญาณที่บอกได้เลยว่าผิวของเราเนี่ยมีคอลลาเจนเยอะนั่นเองนะคะแล้วก็เวลาที่หน้าสดเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าผิวของพี่จอยเนี่ยจะมีความแบบมันฉ่ำมัน glow มันเด้งอ่ะแล้วก็เวลาแต่งหน้าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะดื่มคอลลาเจนนะพี่จอยแต่งหน้าไม่ติดอาจจะด้วยความที่แบบเราโดนแดดเผามาเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นคราบๆแล้วก็ เป็นดวงๆอะไรอย่างงี้เนาะคือแต่งหน้าแล้วคือแบบไม่สวยเลยผิวไม่สวยแล้วก็หลังทานคอลลาเจนครบ7วันต้องบอกว่าแต่งหน้าแล้วผิวดีขึ้นคือผิวเนี่ยมันกินแป้งกินรองพื้นจริงๆอย่างทุกวันนี้อย่างที่เห็นวันนี้ที่ถ่ายคลิปนะจะบอกว่าลงรองพื้นแบบเบามากปัดแค่เบาๆแล้วก็ปัดแป้งทับอะไรเงี้ยผิวก็คือเด้งแล้วก็ดูมีออร่าดูฉ่ำดู glow ขึ้นมาเลยทันทีโดยที่ไม่ต้องลงรองพื้นเยอะเลยเราก็จะเป็น feel แบบว่า งานผิวอะไรประมาณนี้เห็นไหมผิวมันก็จะมีความแบบว่าเด้งฉ่ำแล้วก็อิ่มน้ำสวยมากอันนี้คือ confirm เลยแค่7วันก็คือเห็นผลได้ด้วย2ตาของเราแล้วนะคะทานต่อแน่นอนค่ะล่าสุดก็คือไปกดสั่งใน Shopee เรียบร้อยแล้วเพราะว่าพี่จอยแอบไปเห็นว่าตอนนี้เขากำลังลดราคาอยู่ก็เลยสั่งไปเลยค่ะ2กล่องจุกๆก็คือปกติแล้วเขาจะมาเป็นกล่องแบบนี้ อย่างกล่องนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด30ซองด้วยกันนะคะก็ไปหามาทานเนาะใครที่อยากผิวเป๊ะปังแบบพี่จอยนะคะก็ตามไปได้เลยค่ะถ้าเกิดว่าหน้าร้านเนี่ยก็จะมีที่วัตสันส่วนออนไลน์ก็จะมีที่ Shopee และก็ Lazada นั่นเองนะจ๊ะในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะคะพี่จอยก็จะใส่ไว้ในช่องคำบรรยายด้านล่างเลยนะคะใครที่สนใจก็ตามไปดูกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะจะบอกว่าทานเองเห็นผลเองก็เลยต้องมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your.